สืบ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 มาครับเกือบเข้าป่ามักนัด ยิ่งเรียนไรนะผู้ชายเรียนลัด มาเล่นเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ ครับมื้อนี้ ค่ำๆนะครับ เข้ามาสวน ครับ ฮวกหางดำแฟมีลีคือเก่าแล้วครับ มาดู สวนผลไม้ <laughs> เอออันนี้มาดูสวนหมักนัดเนาะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสวนนี่แหละครับปลูกไว้ถ้าอยากจะกิน ครับมีหลายอันหลายแนว ปลูกไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้กินหมากไปหลายสุดแล้วล่ะ นี่กำลังออกดอกแน่กำลังออกหมากแน่ ย่ำหลายก็หลายพี่น้องเป็นคุต้นแต่ฤดูนี้ก็ จะมีหน่อยแน่เนาะ ครับวันนี้ก็สิเบิ่งสิ่งละอันพันละหน่อยร่วมกัน นี่ก็เป็น ไฮ่หน้าไฮ่ที่สองครับพี่น้อง กำลังเอาหญ้าอยู่ <laughs> อันนี้ก็เดือน กันยาแล้ว ท่านหมากท่านหน่วยบ่ล่ะ นะครับเอาหญ้าก็บ่ทันแล้วอยู่ ครับ เดี๋ยวก็เสือว่าฮอดมื้อเกี่ยวก็สิงามส่ำหมู่หั้นล่ะ นะครับมื้อนี้เบิ่ง อ่า ที่ยังบ่ทันได้ปรับปรุงพัฒนาไปก่อน นะครับหลังจากที่เสียหญ้าแล้วก็ จั่งสิ หาแนวบำรุงเพิ่นให้เพิ่น เจริญเติบโตพร้อมหมู่นะครับ สู้ไปชีวิตชาวไร่ชาวนา สู้ไปตาม กระแสนะครับ ที่ได้ผลดีก็ พอได้อยากได้กิน ได้ผลแรงก็ ต้องทำใจนะครับทำใจ ได้หลายได้น้อยก็บ่แม่นปัญหาแต่ว่าเฮ็ดครับ เฮ็ดก็ดีกว่าไม่ทำ ลงมือทำก็ดีกว่าไม่ทำ ลงมือทำดีกว่าคิดเฉยๆ คิดหาหน้าที่เฮ็ดสิบปีก็บ่แล้วพี่น้อง ครับความคิดกับการกระทำ มันก็สัมพันธ์กันแต่ว่าก็แตกต่างกันนะครับ ฟังง่ายเข้าใจยากเนาะ ครับทุ่งนา ไร่นาทุ่งที่สองครับ ครับอีกหม่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกษตรในฝัน <laughs> ที่ เอาไว้ เป็นแหล่งเฮ็ดเกษตรในฝันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสระน้ำ มีรูปดอกไม้มีแปลงผักนะครับ ตอนนี้ก็หัวค่ำอยู่ครับ <laughs> ยังหัวค่ำอยู่ก็เลยบ่ทันได้ฝัน นะครับจักตีหนึ่งตีสองพุ่นละติ จังสิได้ฝันครับ นี่ก็มาเบิ่งคร่าวๆไปก่อนนะครับ หลังจากฝันแล้ว อืม สักปีหนึ่ง <laughs> กับสิพาพี่น้องเรามาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวครับ ปลูกไว้ อ่า กลางใจอันนี้ครับแม่นเฮ็ดแล้วตัวนี้ก็สิเป็นรูป หม้องกลางดอกไม้ครับ หม้องเกสรมัน ครับ หม้องเกสรมัน เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างมื้อใดสิพามาเบิ่งพี่น้อง ครับ ปลูกถั่วไว้ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็ถั่วปีนะครับ ถั่วปี ถั่วปี งามในอยู่นะ จะได้กินหมากกินหน่วยนะครับ ถั่วปี ถั่วทีบถั่วแดนไม่ได้ปลูกครับ <laughs> ถั่วทีบถั่วแดนนี่คือหยัง ครับมีนิทานพี่น้อง เจ้านายมายามที่บ้าน ที่บ้านเอาไก่ไปต้อนรับนะครับ เอ๊ะ ตนอ้วนพี่ๆ เจ้านายเพิ่นก็ถามว่า เอาอะไรให้ไก่กิน เพิ่นว่า ไทบ้านก็เลยตอบว่า เอาถั่วทีบถั่วแดนให้กิน เพิ่นว่า เจ้านายเพิ่นก็บอกเลขาเพิ่นทันที เออ เลขา อย่าลืมนะ ต้องเอาถั่วพันธุ์ถั่วทีบถั่วแดนไปขยาย เพื่อที่จะให้ไก่ได้กินอ้วนพี <laughs> จริงๆแล้วถั่วทีบถั่วแดนเป็นคำอีสานเนาะครับ ทีบถั่วแดนกันแปลภาษากลางก็แปลว่าจังใดล่ะ คู่อันคู่แนว เอ้า ก็ <laughs> เป็นภาษาอีสานคือเก่า นะครับ นี่เป็นพื้นที่ เกษตรในฝัน <laughs> อีกสักวันคงเป็นจริงนะครับ ตอนนี้ก็วางรูปวางร่างหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ ให้ปุ๋ยเกิดไปก่อน <laughs> หญ้านี่คือปุ๋ยสั้นดีครับพี่น้อง ให้มันเป็นปุ๋ยไปก่อน จากนั้นก็สิทำลายหญ้าเอาปุ๋ย ครับ วันนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนครับ ลาพาจากพี่น้องเข้าไป ขอให้พี่น้องเราอยู่ดีมีสุขปรารถนาสิ่งใดกะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาคู่อันคู่แนว โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ